ครับวันนี้ก็ ขอขอบคุณ พี่สุนันทาล่วงหน้านะครับ ที่ จะได้ซื้อของเข้าโรงครัวบ้านหมอปลา พรุ่งนี้ เป็นวันเกิดของพี่สุนันทาครับ พี่สุนันทาก็อยากจะซื้อของเข้าโรงครัวบ้านหมอปลา ก่อนอื่นเดี๋ยวน้ำเดี๋ยวซื้อให้น้องอาร์มนะ น้องอาร์ม น้ำหมดอ่ะไม่มีน้ำกินอ่ะแต่แม่ก็ซื้อให้เองฮะน้ำ น้ำเยอะฮะที่นี่ ราชบุรีนะฮะ พอดีมาซื้อไข่ฮะ น้ำไข่แล้วซื้อไปให้น้องอาร์มสักสี่ห้าแพ็ค ไม่มีน้ำกินแล้วน้องอาร์ม <laughs> ก็เดี๋ยวไปซื้อไข่ฮะ ไข่ มาที่ศรีเมืองนี่ก็ มาซื้อทีเดียวเลยครับ อ่า ที่ ที่ร้านไข่ ก็ซื้อไข่เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ไล่ซื้อไป ทีละอย่างฮะ เดี๋ยวไล่เริ่มต้นจากนี่นะร้านไข่ครับ ร้านไข่เดี๋ยวไล่ไปเข้าตลาดศรีเมืองเลย ก็จะไปซื้อโครงไก่ซื้อข้าวสารซื้อผักซื้อ หลายๆอย่างครับ ก็พรุ่งนี้ วันอาทิตย์ครับ วันอาทิตย์เป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่สุนันทา ซื้อโครงไก่ สหฟาร์มราชบุรีโครงไก่ ค้าปลีกส่ง โครงไก่ที่นี่โครงใหญ่ครับ พ่อค้าแม่ค้าจะมาซื้อที่นี่ไปขายกัน นี่ฮะโครงไก่โครงไก่โครงเบ้อเร่อเลยครับ เดี๋ยวจะไป ให้ แม่ครัวทอดสหฟาร์มมีส้มตำ นะฮะ ตอนนี้ก็ เข้ามาในตลาดศรีเมืองครับโซนโซนข้างหน้าครับ จะมาซื้อข้าวสารร้านประจำครับ เป็นตลาดใหญ่ครับตลาดใหญ่แห่งภาคตะวันออกตะวันตกครับ <laughs> ตลาดศรีเมืองราชบุรีครับ ตลาดใหญ่ที่สุดครับมีทุกอย่างครับ ตลาดที่นี่ตลาดศรีเมืองราชบุรีน้องอิ๋ว น้องอิ๋ว วันนี้เอารองเท้ามานะ นี่ฮะข้าวสารร้านประจำ ซื้อประจำครับ มาร้านข้าวประจำครับ น้องอิ๋วใส่รองเท้าวันนี้ ตังใคร
ตังกันน้อย
เหรอน้อยให้เหรอ เออเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวซื้อขนม
ไม่ซื้อขนมแต่ซื้อของเล่น
เฮ้ย <laughs> ซื้อของเล่น อ๋อม อ๋อม ข้าวสารขึ้นอีกแล้วฮะ อ่า หวังว่าวันนี้ข้าวสารขึ้นอีกแล้ว <laughs> อ่ะ ข้าวสารขึ้นอีกแล้วนะ
ข้าวสารขึ้นอีกแล้ว แต่วันนี้เขาให้สามร้อยห้าสิบ
เออ
แต่นี่เคยซื้อประจำ
เอายี่ห้อนี้ไปก่อนเนาะ
ใช่ ข้าวหอมคัดพิเศษ
ขึ้นขึ้น มาซื้อแค่สองวันนะ
ใช่
ขึ้นอีกแล้ว
ขึ้น ขึ้นอยู่แล้วค่ะขึ้นขึ้นขึ้น
แต่เขาให้เป็นลูกค้าประจำเขาเลย เขาเลยให้ราคาเดิมก่อน
ใช่ค่ะมีแต่ขึ้น
ไป
ค่ะ
เดี๋ยวมาอีกนะ ให้รอบนี้รอบเดียวใช่ไหม รอบหน้าไม่ได้นั่น <laughs> ครับก็เป็น ข้าวสารนะครับ ที่สุนันทาก็ ซื้อข้าวสารเข้าโรงครัวบ้านหมอปลานี่เลยพี่สารนี่สำคัญครับข้าวสารเหลือน้อยฮะ <laughs> บ้านหมอปลา <laughs> เลี้ยงผู้ป่วยหุงทุกวันครับ หุงวันละหลายหม้อครับ พรุ่งนี้เป็นวันเกิดพี่สุนันทาพี่สุนันทาก็วานให้แม่น้องอาร์มซื้อข้าวสารเข้าโรงครัว ข้าวสารขึ้นขึ้นลงลงเหมือนทองนะฮะแม่ค้าบอก นะฮะ สองยี่ห้อนะ <laughs> อีกร้านหนึ่งร้านหนึ่งไม่พอ ต้องไปเอาอีกร้านหนึ่งอะ ก็ขอบคุณ พี่สุนันทาอีกรอบนะฮะ ก็อยากจะขอบคุณหลายๆรอบนะฮะ <laughs> ดีใจครับ ดีใจแทนหมอปลาครับน้องปลาครับที่ มี ผู้ใหญ่ใจดีฮะ ได้เมตตา ให้กับผู้ป่วยบ้านหมอปลาดีใจมากครับวันนี้ ก็ขอบคุณพี่สุนันทานะครับ ที่ซื้อของเข้าโรงครัวบ้านหมอปลานะ
ค่ะผู้หญิง อันนี้ปูค่ะปู
นี่ปู
ปูค่ะปู
อ่า
ปู
เดี๋ยวรอข้าวสารอีกรอบนะรอบนี้ก็ได้ครบพอดีครับ ข้าวสาร ยี่สิบกระสอบ ขอบคุณครับ เต็มรถพอดี <laughs> นี่ วันนี้ก็จะมีข้าวสาร ไข่ แล้วก็โครงไก่ น้ำนี่ แม่เขาไปซื้อไปให้น้องอาร์มนะน้องอาร์มไม่มีน้ำกินแล้ว นี่ก็เป็นเครื่อง ที่จะไปทำส้มตำในวันพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวแม่น้องอาร์มไป เดินซื้อของอยู่ ซื้อให้ครบ อันนี้ก็ได้ได้ข้าวครบแล้วครับข้าว ก็ วันนี้วันเกิดพี่สุนันทานะครับพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของพี่สุนันทา พี่สุนันทาก็ วานให้แม่น้องอาร์ม ซื้อ ของเข้าโรงครัว บ้านหมอปลา ข้าวสารนะ มีข้าวสารมีไข่มี มีหลายๆอย่างครับ แล้วก็จะไปเลี้ยงส้มตำด้วย พรุ่งนี้เป็นวันเกิดพี่สุนันทา ก็เดี๋ยวไปโซน โซน ขายผัก เดี๋ยวไปซื้อมะละกอ ซื้อ อะไรหลายๆอย่างฮะ ตอนนี้มาที่โซน โซนข้างหน้าของตลาดศรีเมืองก็ได้ได้ครบแล้ว ยังไม่ต้องอามไปเดินซื้อของ ซื้อครบแล้วเดี๋ยวจะไปที่โซนผักกันครับ